ก็จะมีการสร้างกระต๊อบหรือเรือนหอนะครับให้หญิงสาวคนนั้นอยู่แล้วก็เพื่อที่จะให้ผู้ชายเนี่ยมีทิชชู่พร้อมคืนนี้นอนนี้ใช่ไหมหมูอ้วนนี่ก็เป็นวิธีทำหลังคาแบบดั้งเดิมสมัยโบราณห้าล้านปี สวัสดีครับผมวรวิทย์ในวันนี้นะครับผมก็มาที่หมู่บ้านกลางป่าของเราในวันนี้ผมก็จะมาสร้างบ้านของตัวเอง โดยหมูอ้วนและญาญ่าเนี่ยก็สร้างมาแล้ว
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์นะครับแต่ผมเนี่ย จะมาสร้างให้เสร็จภายในหนึ่งวันเพราะว่าผมเนี่ย
รอ
มีความเก่งนะครับแล้วก็มีความขยันแล้วก็มีความแบบตั้งใจ คือผมอะ ดีทุกอย่างคนอื่นนี่ไม่ดีเลยนะครับพูดง่ายๆ <laughs> ก็โม้เกินนะครับผมก็โอเคแต่ผมก็จะทำให้เสร็จในหนึ่งวัน แต่อาจจะไม่สวยแบบนี้นะครับอาจจะแบบ พอนอนได้พออยู่ได้แค่นั้นเอง คอยดูกันละกัน แต่ก่อนอื่นไปดูบ้านหมูอ้วนและญาญ่าก่อนหลังนี้ก็บ้านหมูอ้วน ล้อมฟากปูฟาก แต่มันก็จะมีช่องแบบนี้นะเนี่ย ส่วนด้านบนเนี่ย ก็จะทำเป็นอย่างนั้นโล่งๆหน่อยอย่างนั้น เพื่อที่ระบายอากาศส่วนหลังคาใช้ไอ้กาบไม้ไผ่ มาหนีบแล้วก็มาซ้อนๆกัน ก็แบบนี้เลยเหลือประตูประตูยังไม่ได้ทำ ทำหรือเปล่าไม่รู้ทำไหมหมูอ้วนประตู
ทำ
ทำเนาะ
วันนี้แหละทำ
อ๋อวันนี้จะมาทำประตู ส่วนหมูอ้วนโอ้ยส่วนญาญ่าเนี่ยก็จะก่อไฟทำอาหารกิน นู่นบ้านญาญ่าก็ ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกันเนี่ยล้อมเสร็จก็เสร็จแล้ว
คิดว่าวันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะ
โอ้ย ญาญ่าทำไวเหมือนกันนะเนาะ
พ่อทำ
อ๋อพ่อทำเนาะ
พ่อทำ
<laughs> อืมก่อนหน้านี้เนี่ยญาญ่าก็ล้อม นี่ไงญาญ่าล้อมใช่ไหมอันนี้
ใช่
อ๋อ แต่พ่อบอก
พ่อบอกว่าทำแบบนี้มันช้า
อ๋อช้าเนาะผ่าฟากเลยเนาะ
พ่อบอกว่ามันไม่เสร็จสักทีพ่อก็เลยมาทำให้เลย
อืมนี่คือพ่อพ่อผ่าฟากล้อมให้นะครับเหลืออีก สามด้านนะ ถ้าวันนี้พ่อมาอีกน่าจะเสร็จแน่ละ
ใช่
แต่ถ้าพ่อไม่มาก็น่าจะอีกสองปีนะครับ
ใช่
แล้วก็หลังคานี่รู้สึกมันจะร่วงนะ
พ่อว่าเดี๋ยวจะทำใหม่ให้หมดเลย
<laughs> ตามหลังคาใหม่ด้วยเนาะ
ใช่
เพราะว่ารู้สึกว่าข้างบนนู้นมันจะแบบ จุดที่มัน ยึดอะมันมันไม่ค่อยมั่นคงนะ นอนไปนอนมาจะโบ๊ะใส่หัวได้แบบนี้ แต่พื้นอะไรพวกนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วบันไดอะไรพวกนี้ ก็โอเค เนี่ยผมนี่เก่งนะครับผมขับรถมาถึงนี่เลย ส่วนคันนู้นอะคันนู้นคือพังอยู่นี่หลายวันแล้วนะยังไม่ได้มาซ่อมเลย ยังไม่ได้
นี่ไม่ซ่อมแล้วมั้ง
<laughs> ซ่อมอยู่
อะไร
อืม แต่ว่ายังไม่ว่างมาซ่อมครับวันนี้ขับคันนี้มา บ้านผมก็จะอยู่ตรงนี้แหละหลังไม่ใหญ่ไม่เล็กอยู่ตรงนี้ ผมก็ทำโครงได้แล้ว จะมีอยู่สองชั้นนะบ้านผมอะ จะมีอันนี้คือ แคร่ระเบียงนั่งเล่น ชั้นสูงนี้คือ ที่นอน ตอนนี้ก็ต้มหมูละใกล้เดือดแล้วเนี่ยสองนาทีเอง
สองคนนี้ก็กำลังไปเจรจากันอยู่ว่าจะทำยังไงกับหลังคาดี
หมูอ้วนก็จะผ่าฟากทำประตู ส่วนบ้านญาญ่าเนี่ย ไม่รู้ญาญ่าไปไหนละ ไม่มีใครช่วยญาญ่านะครับ พ่อมาเห็นพ่อก็เลย โอ้ย ช่วยดีกว่านะครับ เนี่ย ถึงลูกจะโตแค่ไหนนะครับ แต่เราเนี่ยก็ยังเป็นเด็กในสายตาพ่อแม่อยู่ดีนะครับ
พ่อยังบ่นทุกวันเลยว่ามันเล่น
<laughs> มาเล่นอย่างเดียวใช่ไหมงานไม่เดินเลยใช่ไหม <laughs> พอมาเห็นอีกสองคนนี้มาเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับทำได้ได้แค่นี้นะครับพอก็เลยแบบโอ้ไม่ช่วยนี่ปีนี้คงไม่เสร็จแล้วนะครับพอก็เลยมาช่วยเลยนี่วันนี้ก็มาช่วยอีกวันหนึ่งเมื่อวานก็มาช่วยแป๊บเดียวก็ได้ข้างหนึ่งทั้งข้างละฟากทั้งฟากนั้นนะวันนี้ก็มาช่วยอีกวันหนึ่งส่วนของผมเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นเลย
วรวิทย์ก็เริ่มต่อตะปูแล้วอย่างไวนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวเราน่าจะได้นั่งกินข้าวตรงนี้ละ
ใช่ละ
ต่อตะปูเสร็จก็ผ่าฝ้าแล้วใช่ไหมวรวิทย์อืมอย่างไวนะคะนี่ หมูก็คือเดี๋ยวปุกๆเลย ตอนนี้วรวิทย์ก็กำลังผ่าฝ้าของตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็พ่อเนี่ยก็กำลังรื้อหลังคาบ้านพี่ญาญ่าอยู่ สรุปคือที่ทำมาเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> เหนื่อยเปล่านะคะ
เรียบร้อย เย่เกือบเต็มต้องไผ่มันหนีบซะหน่อยมันจะได้แบบแบนๆลับๆสวยงามโอ้
ตอนนี้วรวิทย์ก็สร้างแคร่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย พร้อมนั่งกินข้าวได้นะคะ
แต่ว่าเราวิ่งไม่ให้เรานั่งนะเพราะเราไม่ได้ช่วยผ่าฟาก
แล้วก็
เราไปตักข้าวแล้วก็เราเราก็หนีไปนั่งที่อื่น
<laughs> วรวิทย์ไม่ใจร้ายขนาดนี้มั้ง
ล้อเล่น ล้อเล่นถึงว่าไม่ให้เราก็ไปนั่งอยู่ดี
<laughs> วรวิทย์ให้นั่งไหม
เมื่อกี้ช่วยผ่าฟากยังล่ะ
เอ
ช่วยเมื่อกี้ช่วยแผ่นหนึ่ง
อ เออเมื่อกี้ช่วย
ช่วยนะช่วย
เออเมื่อกี้ช่วยยกไผ่ให้แล้ว
โอเค
เออ แล้วก็นี่บ้านญาญ่าก็เหลือแต่โครงนะคะตอนนี้
ได้เวลากินข้าวบ่ายหนึ่งครึ่ง
มีแต่หมูอ้วนอ้วนอ่ะ
ผมก็ทำได้ที่นั่งเล่นนี่แหละที่นั่งกินข้าวแล้ว
根本能克长哦。
อืม
哦。
ไม่ฝันแล้วนะเพราะกินมาแล้วอ่ะเนาะ
ทำไมต้องฟันด้วยเหรอหรือว่าแซวเฉย
อือ แค่ดูไงแค่ดูแล้วก็นึกไง
你们来。
อ๋อโจ๊กเผื่อพ่อกิน
หลังกินข้าวเสร็จหมูอ้วนก็ทำประตูต่อ ผมก็ผ่าฟากทำชั้นที่นอน ผ่าได้สองแผ่นแล้วทำโครงเรียบร้อย ส่วน พ่อกับญาญ่าก็ไป ตัดไผ่จากข้างล่างนู่นเลย เพื่อที่จะแบกขึ้นมานอน เพราะว่าใกล้ๆแถวนี้เนี่ย ไม่มีลำใหญ่ๆดีๆแล้ว พ่อก็เลยไปตัดข้างล่างนู่น เพื่อที่จะมาสร้างบ้านให้ญาญ่าต่อ พื้นผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็กั้นเอาไอ้ตัวข้างบนเนี่ยลงมากั้นตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็กั้นตัวหนึ่งตรงนี้ ก็ฝั่งนี้เนี่ยก็ต้องกั้นด้วย แต่ไม่รู้จะกั้นยังไง เดี๋ยวค่อยคิดอีกที ส่วนของหมูอ้วนเนี่ยประตูเมื่อกี้ก็ช่วยหมูอ้วนทำได้เรียบร้อย ไม่พอก็ยังมีป้ายด้วยนะเนี่ย <laughs> ป้ายบ้านนะกลัวคนไม่รู้ว่าเป็นบ้านหมูอ้วนนะเนี่ย
เอาเราต้องมีป้ายสิ
บ้านหลังแรกในชีวิตที่สร้างมาเองกับมือเลยนะเนี่ย
ใช่สิ
นี่มีทิชชู่พร้อมคืนนี้นอนนี้ใช่ไหมหมูอ้วน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ คืนหลังก่อนเนาะค่อยนอน กดประตูเสร็จละไหนหมูอ้วนลองเปิดปิดดูสิ โอ้ยังมีพวกนั้นบังอยู่เนาะ
ส้ม
เดี๋ยวลองดู
ส้มกระจัดกระจายไปหมดเลย
ว่าประตูเนี่ย เปิดปิดอย่างไร
นี่ไง
ปิดอย่างนี้เลยเนาะ แต่ยังไม่มีตัวล็อกใช่ไหม
ใช่
ยังไม่มีกลอน ก็โอเคนี่ทำกลอนก็เสร็จละไม่มีใครเข้าบ้านได้ละ ยกเว้นเขาจะถีบแล้วก็พังนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้เลย นี่เปิดได้แค่นี้นะครับประตู
มันชนครับ
<laughs> เปิดกว้างกว่านี้ไม่ได้ คนโน้นอ้วนนี่เข้าไม่ได้บ้านหลังนี้
อ้วนเข้าได้ไม่เป็นไร
อืมหมูอ้วนเข้าได้ก็คนทั้งโลกน่าจะเข้าได้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ขนาดนั้นเนาะ หลังจากที่หมูอ้วนทำบ้านตัวเองเสร็จ หมูอ้วนก็จะช่วยญาญ่าทำ ก็คือ ไปช่วยญาญ่าแบกไผ่จากข้างล่างขึ้นมานั่นเอง พ่อตัดอยู่ข้างล่าง ญาญ่าก็แบกขึ้นมา หมูอ้วนก็ไปช่วย นี่เลย ลากมาเลยทีเดียว แบกไม่ไหว <laughs>
ต้นใหญ่มาก
นี่แหละ
แค่ครึ่งเดียวนะเนี่ย
อืม หลังคาอย่างดี
วรวิชนี่ขโมยไผ่ญาญ่ามาตอกหมดเลย
เนี่ยอันไอตรงเนี้ยส่วนใหญ่อะเป็นของญาญ่าทั้งนั้น มีแค่ฟากแล้วก็บางตัวแค่นั้นที่ไปตัดมา
อืม
อืม ที่เหลือ
ของยาย่าหมดเลย
ขโมยของญาญ่ามา เพราะว่าญาญ่าเปลี่ยนละ
ไม่ใช่ญาญ่าเปลี่ยน
อืม
พ่อเปลี่ยนให้
ใช่
ใช้เลย
ใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะญาญ่าอุตส่าห์เสียแรง
ใช่
เสียแรงตัดมาตั้งหลายอาทิตย์ <laughs> ดูดูดู ต่อหน้าต่อตาเจ้าของเลยนะ
ไม่รู้
<laughs> พอยกไผ่ขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ พ่อก็จะผ่ากลาง ของไผ่นะคะ เพื่อเวลาที่เอาไปไว้บนหลังคาเนี่ย เออจะเอาไผ่อีกแผ่นนึงมาคว่ำใส่นะ มันจะได้ใส่ได้นะคะ นี่ ทำเสร็จแล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นไว้ข้างบน แบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวก็จะยกขึ้นไปไว้บนหลังคาแบบนี้เลยนะคะ นี่ อืม โย โอเค แล้วก็ญาญ่าก็ ไปช่วยดึงไผ่ ที่เมื่อกี้ยกมาไว้ ข้างล่างนี้นะคะ ก็คือตรงนี้เลยนี่ จะเป็นแถวๆอยู่ตรงนี้นะคะ ญาญ่าก็ยกมาให้พ่อ ตัดเอแกนกลางอันนี้ออกไป เพราะว่าแกนกลางนี้ยังเหลืออยู่ นี่
ยัง
เหลืออะไรเยอะไหม เหลืออะไรอีกเยอะไหม
กันนี่กันฝั่งนี้ด้วย
อืม วรวิทย์ก็ เอาไผ่ของญาญ่ามากั้นบ้านตัวเองไปซะเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไร ต่อไปต่อมากับด้านหมดเลยนะวรวิทย์เนี่ย
วันนี้เนี่ยบ้านผมคงได้เพียงเท่านี้ หลังคาเนี่ยผมก็จะใช้ผ้าใบนะง่ายๆเลย ทำโครงอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะเอาพวกกิ่งไม้อะไรมาทำแล้วก็จะใช้ผ้าใบคลุมเลยหน้าแล้งนี้ก็เอาผ้าใบเขียวๆธรรมดาคลุมไปนะครับถ้าหน้าฝนเนี่ย มาค่อยซื้อไอ้ผ้ายางนะครับที่มันแบบกันฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา มุงแบบถาวรเลยจะได้มาพักในช่วงหน้าฝน ส่วนด้านหน้านี้นะครับหน้าฝนค่อยว่ากันอีกที ส่วนหน้านี้ก็โล่งๆแบบนี้แหละ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงเอาไว้นั่งเล่นนั่งกินข้าวนะครับ ให้ทุกคนมาได้นั่งกินข้าว ส่วนในตรงที่นอนก็จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้ก็กั้นแค่นี้แหละมีช่องช่องหนึ่งฝั่งนี้ก็กั้นแค่นี้ มีช่องใหญ่ๆนี้ ส่วนฝั่งนู้นเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องกั้นนะครับแต่วันนี้คงไม่กั้นละ ก็ได้เพียงเท่านี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่กั้นอันนี้ก็เสร็จละ ครั้งหน้ามากั้นฝั่งนี้แล้วก็หลังคาเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวัน รวมก็สองวันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของญาญ่าเนี่ยก็ใกล้เสร็จละหลังคาอย่างดีเลยนะ พ่อมาช่วยนะครับไม่งั้นนี่แย่แน่นอน นี่เลย กันฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ย หายห่วงเลยเนี่ย ทึบเลยเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยไม่ต้องห่วงว่า ฝนจะซึมลงมาได้ ไม่มีทางซึมอย่างแน่นอน เนี่ยหงายแล้วก็คว่ำหงายแล้วก็คว่ำอย่างนี้เลย นี่ดูนี่ แบบนี้เวลาฝนตกอะ ไอ้ตรงคว่ำอะน้ำก็จะไหลนะครับแล้วก็ไหลไอ้ตรงหงายแล้วก็มันก็จะไหลลงข้างล่างนู่นเลย โคตรเจ๋งเลย นี่ก็เป็นวิธีทำหลังคาแบบดั้งเดิมสมัยโบราณห้าล้านปีเฮ้ยไม่น่าถึงนะครับน่าจะ หลักร้อยปีหรือพันปี มนุษย์ยุค ยุคโบราณนะครับ ที่ยังไม่มีพวก ไม่ยังไม่รู้จักทำพวกสังกะสีพวกนี้ก็ใช้พวก วัสดุธรรมชาติพวกนี้แหละ นี่แหละ แต่ไม้ไผ่หมดละนะครับเดี๋ยววันหลังค่อยตัดใหม่แล้วกัน วันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้ ก็ถือว่าใช้ไผ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าท่อนนะครับแต่ต้นก็น่าจะสัก สามสี่ ต้นนะครับ เพราะหนึ่งต้นเนี่ยตัดได้หลายท่อนเลย แล้วก็การฝั่งนี้โอ้ฝั่งนี้นี่ยังสวยเลยนะเนี่ย อือหือโคตรเนียนโคตรเนียบเลยเนี่ย นี่พ่อทำนะเนี่ยโคตรเนียนเลย โคตรเนียบ ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้หมูอ้วนร้อยเปอร์เซ็นต์ของผม
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกี้บอกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วลืมแล้วแปดสิบหรือเก้าสิบนะครับลืมไปแล้วประมาณนี้แหละของยาย่ากี่กี่เปอร์เซ็นต์ยาย่าคิดว่า
เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเนาะครึ่งหนึ่งละอีกครึ่งหนึ่ง นี่ ก็จะมีเห็นใน เน็ตในอะไรอย่างนี้นะบางชนเผ่านะครับเวลาหญิงสาวเนี่ยโตเป็นสาวเนี่ยก็จะมีการสร้างกระต๊อบหรือเรือนหอนะครับให้หญิงสาวคนนั้นอยู่แล้วก็เพื่อที่จะให้ผู้ชายเนี่ย ตามมาหาสู่นะครับไปมาหาสู่มาหาอะไรอย่างนี้ถ้าชอบคนไหนก็จะใช้ชีวิตคู่ครองกับคนนั้นนะครับอย่างนี้เลย
แต่ไม่ใช่เผาเราเนาะ
ซึ่ง ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ซึ่งผมก็อยากอยากอยากเจอจังนะครับว่าเป็นชนืเผ่าอะไรนะครับจะได้
อ ม อืม
ไปไปศึกษานะครับ <laughs> โอเคไปละเดี๋ยวหัวแตกครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ยังอ่ะ